สส.โรมถูกออกหมายจับหลังอภิปรายคดีโรฮีนจา-บิ๊กป้อมจ่อฟ้องกลับเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2565 นายรังสิมันต์หรือโรม สส.แบบบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีเพิ่งได้มีการรับหมายจับจากทางด้านของสน.บางขุนนนท์ว่าหลังจากที่ตนได้มีการอภิปรายรายทั่วไปเรื่องของการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาเป็นต้นมาก็ได้มีความพยายามที่จะเร่งรัดกระบวนการของคดีต่างๆที่ยัดเยียดมาให้จากการปฏิบัติหน้าที่ของผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะคดีที่มูลนิธิป่ารอยต่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฟ้องตนเองในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อต้นปีพ.ศ. 2563 จากกรณีที่เกิดขึ้นผลที่ฝ่ายค้านคาดหวังจากความพยายามเหล่านี้ก็คงหนีไม่พ้นการให้ตนเองได้ถูกศาลสั่งขังโดยไม่ให้ประกันตัวแม้เพียง1วันก็พอเพื่อให้หลุดพ้นจากความเป็นสส.โดยล่าสุดผมทราบว่าทางด้านของเจ้าที่ตำรวจสน.บางขุนนนท์ถึงขั้นที่มีการออกหมายจับตัวเองในคดีนี้โดยอ้างว่าไม่ได้เข้าไปพบตามหมายเรียกที่ได้มีการออกมาก่อนหน้านี้ซึ่งผมขอชี้แจงดังนี้หมายเรียกแรกที่ได้มีการออกนั้นออกเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งยังอยู่ในระหว่างสมัยประชุมของสภาผู้แทนราษฎรจึงได้มีการโต้แย้งไปแล้วว่าเป็นการออกหมายเรียกโดยไม่ชอบเนื่องจากในรัฐธรรมนูญมาตรา 125 ได้มีการห้ามไม่ให้มีการออกหมายเรียกตัวสสในระหว่างสมัยประชุมต่อมาเมื่อวันที่ 5 มีนาคมทางสสบางขุนนนท์ก็ได้มีการออกหมายเรียกซ้ำอีกครั้งให้ไปพบในวันที่ 11 มีนาคมอย่างไรก็ตามตนได้มีการติดภารกิจในฐานะสสในวันดังกล่าวจึงทำหนังสือยื่นต่อสน.บางขุนนนท์เพื่อชี้แจงความไม่สะดวกและขอเลื่อนการเข้าไปพบเป็นวันอื่นโดยได้มีการระบุไว้ทว่าทางด้านของเจ้าที่ตำรวจกลับมีคำสั่งไม่อนุญาตให้เลื่อนนัดหมายดังกล่าวและอ้างเหตุนี้ในการขอศาลเพื่อออกหมายจับตัวนายรังสิมันต์